คำถามค่ะ อาจารย์คะ หนูจะแก้คิ้วให้ลูกค้า หนูควรจะเลือกเทคนิคไหนดีในการแก้คิ้ว จะเป็นคิ้วสไลด์ คิ้วฝุ่น หรือว่าคิ้วลายเส้นดีคะ ตอบค่ะ เทคนิคในการแก้คิ้วที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าที่เคยสักคิ้วมาแล้ว หรือว่าเคยลบคิ้วมาแล้วนะคะ ก็คือเทคนิคคิ้วสไลด์หรือว่าคิ้วฝุ่นได้นะคะ ทั้งสองแบบ ส่วนถ้าเป็นคิ้วลายเส้นถามว่าแก้คิ้วได้ไหม ได้ในกรณีที่ คิ้วลูกค้าที่เคยสักมาก่อนหน้านั้น ไม่เข้มสีไม่ได้ดำเป็นปลิง หรือว่าอาจจะจางมากแล้วแบบนี้ค่ะทำลายเส้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าคิ้วลูกค้าเนี่ยยังดำอยู่นะคะ ส่วนใหญ่จะแนะนำให้ลบก่อนแล้วค่อยมาทำใหม่ ส่วนถ้าทำใหม่เนี่ยควรจะเป็นเทคนิคสไลด์หรือคิ้วฝุ่น ลายเส้นไม่ควรทำแล้วนะคะสำหรับคิ้วที่ดำมากแล้วผ่านการลบมาหลายครั้งเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ผิวจะแข็ง ถ้าเกิดผิวแข็งในส่วนเวลาสักคิ้วลายเส้นปกติก็คือสักติดยากอยู่แล้ว ยิ่งถ้าผิวแข็งเนี่ยสักแทบจะไม่ติดเลยหรือว่าติดก็ติดไม่ดี จะดูขาดขาดแหว่งแหว่งไม่สวยเลย ฉะนั้นเทคนิคที่ดีที่สุดในการแก้คิ้วก็คือคิ้วสไลด์หรือลาย หรือคิ้วฝุ่นนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าลูกค้ายืนยันอยากทำคิ้วลายเส้นจริงๆ อยากได้คิ้วลายเส้นสวยๆ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า ต้องเป็นคิ้วที่ไม่ดำมากไม่ปลิง นะคะ คืออันนั้นทำได้ แต่ถ้าเกิดลูกค้า คุยไม่เข้าใจนะคะ อยากยืนยันอยากจะทำคิ้วลายเส้นจริงๆ ทั้งๆที่คิ้วตัวเองอ่ะคือมันต้องแก้หลายรอบอย่างเงี้ย ไม่แนะนำเลยนะคะ จริงๆก็คือทำไปก็ไม่สวยนะคะ คิ้วลายเส้นเนี่ยมันไม่เหมือนกับคิ้วคนที่ยังไม่เคยทำนะคะ ฉะนั้น ถ้าเกิดว่าอยากจะแก้คิ้วจริงๆเนี่ยอาจจะต้องปรึกษากับช่างคนที่เขามีความชำนาญ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดวิเคราะห์ผิดพลาดแล้วก็ทำผิดซ้ำๆเนี่ยอาจจะเกิดผลเสียได้ก็คือแบบอาจจะเป็นแผลเป็น อาจจะทำให้คิ้วเนี่ยคือทรงเสียยิ่งกว่าเดิมเป็นต้นนะคะ ฉะนั้นอยากจะปรึกษาอาจารย์ในเรื่องของการแก้คิ้วลบคิ้วนะคะ inbox มาถามได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตาม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ